ไม่เป็นจังไหนพี่น้อง ว่าแต่เพลงดังขึ้นน่ะ ติดลิขสิทธิ์โลดจะมันยายแหลมจะมันเซฟบาซอบมาอีหยัง <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย สวัสดี เอ่อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ่อเนยณิภชาเพชรลำเพลิน Official นะคะ มาที่นี่หนูกะสิมาเว้าเรื่องข่าวดีกับข่าวร้ายที่หนูได้เกริ่นๆไปในคลิปที่แล้วนะคะ เจ้าสิเอาข่าวดีหรือข่าวร้ายก่อน เอาข่าวร้ายก่อนละกัน <laughs> ข่าวร้ายก็คือเหมือนที่แม่แดงสายจวดได้พูดไปในไลฟ์สดเมื่อเช้านี้นะคะ ก็คือเพลงชอบมะ ซึ่งเป็นเพลงที่หนูร้องบนเวทีคอนเสิร์ตเพชรลำเพลินนะคะ ก็คือวันติดลิขสิทธิ์นะคะ พี่น้องคะเฮากะเมื่อวานนี้หนูเขาได้เข้าไปประชุมกะมีการประชุมกันแล้วก็มีการตัดเพลงออกไปหลายเพลงอยู่ค่ะ ซึ่งเพลงชอบมาของหนูก็เป็นเพลงที่ถูกตัดออกนะคะ ตัดออกแล้วก็มีเพลงยายแล่มนะคะที่ได้ตัดออก บัดนี้พ่อพอเพลงชอบม้าเพลงยายแล่มนะคะ ถูกตัดออกไปในสคริปต์คอนเสิร์ตโชว์ใช่ไหมคะ เพลงอื่นก็ถูกตัดออกไปนำนะคะถูกตัดออกไปหลายเพลงเนื่องจากว่า เอ่อมันเรียบเรียงดนตรีกันไม่ได้นะคะ จึงจำเป็นต้องตัดออกเฮ็ดให้บ่ได้เบิ่งเอ่อเพลงโชว์อีกหลายๆเพลงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าในความโชคร้ายนะคะ ก็คือมีความโชคดีค่ะ ก็คือทางทีมผู้บริหารเนี่ย เพิ่นสิซื้อลิขสิทธิ์เพลงกลับมาเนาะค่ะเนาะ ก็คือเพลงชอบมาเพลงยายแล่มเนี่ย ก็คือเพิ่นสิซื้อลิขสิทธิ์กลับมาทุกเพลงเลย แล้วก็ทั้งเพลงเมาเต็มร้อยที่มีแนวโน้มในอนาคตว่าน่าจะโดนลิขสิทธิ์ด้วยเหมือนกันนะคะ เพิ่นก็สิซื้อกลับมา แต่ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิซื้อตอนใดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องติดตามว่าในวันที่แปด สิบสาม แล้วก็สิบเอ็ด แล้วก็งานต่อๆไปเนี่ย ในช่วงที่เพิ่นบ่ทันได้ซื้อลิขสิทธิ์เนี่ย เพิ่นสิเอาเพลงใดมาให้หนู ตอนนี้ก็กลับมากลับมานอนที่บ้าน เพราะว่าเราไปงานที่มุกดาหารพรุ่งนี้ เพราะว่าบ้านหนูอยู่ทางมุกดาหารนะคะทุกคน เผื่อทุกคนยังไม่รู้ เพราะว่าบ้านหนูสิอยู่ติดกุชินารายณ์เนาะค่ะ เป็นโพนทองอยู่ติดกุชินารายณ์ แล้วก็เป็นมุกดาหารนะคะ คันไปงานก็สิก็สิไปไกลๆ ไกลกว่าอยู่โกสุมเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบอกพี่เมย์ว่าหนูมารอที่หน้างานแล้วเนาะค่ะเนาะ กลับบ้านนี้แล้วค่ะ ดีใจมากเลยทุกคน อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะว่างานมุกดาหารวันที่วันพรุ่งนี้หนูจะได้ร้องเพลงไหน แล้วก็งานถัดๆไปหนูจะได้ร้องเพลงอะไรนะคะว่ามันจะสนุกจะแซ่บแค่ไหนกับ เอ่ออีกลุคหนึ่งที่ทางพ่อมนุชัยจัดเพลงมาให้หนูร้อง ตื่นเต้นบ่คะทุกคนค่ะ
บ่
บ้านอยู่ติดโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ มันก็จะมีเสียง เสียงครูสอนหนังสือนำ <laughs> ผู้สอนก็สอน ผู้นอนก็นอน ค่ะสำหรับคลิปนี้อ่ะ น้องเนยก็มีเรื่องมาแจ้งซุคนส่ำนี้ล่ะค่ะ จั่งใดก็วันพรุ่งนี้เล่นอยู่มุกดาหารก็ฝากทุกคน ฝากซื้อบัตร ฝากเข้ากลุ่มปิด แล้วก็ฝากผู้ใดอยู่ใกล้ก็ฝากมาชมมาเชียร์พวกเรา ณ ด้านหน้าเวทีแหน่เด้อค่ะ อยู่ที่อำเภออะไรนะพี่อัง อำเภอเมืองบ่ อำเภอเมือง อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารอยู่สนามกีฬากลางเนาะค่ะเนาะ
สนามกีฬากลาง
ยังไงคลิปนี้ก็ขอตัวปิดคลิปไปแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย
คือรีบแท้
ฮะ
รีบบ่ล่ะ